อ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทางซ่อมสวิตชิ่งตัวนี้นะนะ จะเป็น ที่ใช้ ไอ ซี ยู ซี สามห้าสองห้า สร้างบัญชีออกมานะ แล้วก็ใช้ R ได ไอ จี พี ที นะ ตอนนี้ บอร์ดเนี่ยเคยเคยซ่อมให้ดู เป็น แนวทาง อะไรบ้างแล้วนะ ตอนนี้กรณีก็อาการเครื่องไม่เหมือนกัน ตอนนี้สีเราก็ พอมีอยู่เยอะเหมือนกัน นะหาหายากนะ อันนี้คืออาการที่คือคือใส่ละพังใส่ละพังใส่ละพังนะ ตรงนี้ แล้วก็ก่อนใส่เฟสเหมือนเดิมนะ ลูกคลื่นขาเกตจะต้องได้อยู่นะ ไฟ เสร็จปลั๊กไฟก่อนนะไฟทางนี้ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟก่อน เดี๋ยว on off ผมจะใช้สวิตช์มือเปิดสวิตช์เอา วัดที่ขาเกต คอยไว้ นะ แล้วก็จ้องดูที่จอสโคปเลยนะ อ่ะ on ดู มีเสียงปี๊ดด้วยนะ ลูกคลื่นออกมาสตาร์ทปกตินะ แปดสิบสาม เค แต่ใส่ละพังใส่ละพัง นะ ตัวเช็คแกนก็ไม่ช็อตข้ามขดนะ ขดตัวเองก็ไม่ช็อตช็อตรอบก็ไม่ช็อตนะ ซีนี่ก็ไม่พังนะแล้วนี้ สิ่งที่เราทำต่อไปเดี๋ยวเรามาโละชุดเนี่ย ชุดใดชุดนี้อาพวกนี้ออกให้หมดนะไปบางส่วนวัดหาตัวยงตัวยืดแล้วมาลองใหม่ นะ ให้ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะเตรียมเปลี่ยนนะนี่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะ อ่ะอันนี้นะ หลังจากที่เราเปลี่ยนไอไอ อาร์ แล้วเราก็ใส่เฟสนะตอนนี้เอาเฟสธรรมดามาลองก่อน อาร์ จี พี ที ไม่ต้องนะเดี๋ยวมันผิดพลาดมันจะตูมอีกนะ แล้วก็มิเตอร์อยู่นี่ นะใส่มิเตอร์ไว้ตรงนี้เลย หนักไหมอ่ะ จะได้เห็นเผื่อมุมกล้องมันไม่ชัด ดูเข็มเป็นหลักละกันนะ on เครื่องมา ลองปี๊ดปี๊ดปี๊ดเราจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตูมไฟขึ้นมาแล้ว ร้อยห้าสิบอ่ะต่อละ อ่ะ นี่ก็เสร็จสิ้นแน่นอนแบบนี้ถอดไฟ บวกไฮนะมีไฟบวกลบนะ เป็นคาเทสอะไฟสองสเต็ปนะ บวกลบบวกนะตอนนี้เดี๋ยวถอดออก นำ ไอ จี บี ที มาใส่ใหม่ อันนี้นะหน่วยกล้าตายเราเอาไว้ทดลองนะ เสร็จแล้วอันนี้ของของของที่เขาพังไปนะ อันนี้เป็นของใหม่ลงไป ก็อันนี้พังไปพังไปเยอะนะมาเนี่ย ยู ซี สามพังนะตัวนี้ก็พังด้วยนะเนี่ยพวก ตัวพวกสามก็สามพวกอะไรเนี่ยพวกห้าห้าพวกเนี้ย เขาหมดเราเองหมดเลยนะ ก็ เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่ลงไปนะให้ดูเป็นแนวทางซ่อมนะ ที่เหลือก็ไปต่อยอดคิดวิเคราะห์เอานะ อันนี้นะ หลังจากที่เราใส่ของใหม่มาแล้วเราตั้งไว้นะ เดี๋ยวเราลองออนไฟดูนะการเป็นไง อ่ะใช้ได้แล้วไฟออกแล้วนะ เป็นอันเสร็จสิ้น การซ่อม ตัวนี้นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปซ่อมอันต่อไป มันเหมือนกันนะแต่ว่าคนละอาการอีก นะ เห็นไหม แต่ จี พี ที แตกอง R ปงปดไปอยู่นี่นะ โอ R นะเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะไอทรงไอซีนี่ นะ คนละอาการนะเราได้แต่แนวทางไปตัวเสียไปหาเอานะ ไปเจอกันอีกบอร์ดหนึ่ง อ่ะ เลยมาดูบอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งที่ว่าเสียหายเยอะนะ นี่เราลองดูปึ๊บ นะ เครื่องนี้ มันจะต้องได้ลูกคืนมาจะมาเข้า ที อาร์ ก่อนนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย คลิปดูชิมดูนะ ไม่มีมาสักเส้นเลยนะลูกของลูกคืน ตอนนั้นห้องนังเข้านะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสี่ไม่มีเลยนะผมดูในจอนู้นอาจจะมองไม่เห็นเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวกลับไปหาตั้งแต่แหล่งไฟเลี้ยง ยู ซี สามห้าสองห้านะดูเงินใครเขานะดูพวกตัวจับพวกโปรตงโปรเทคอะไร เปลี่ยนให้หมดเลยนะพวกนี้นะ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อนะไปเปลี่ยนของก่อน หาเปลี่ยนก่อนคิดวิเคราะห์ตามบอกได้แกมาตัวเสียไม่รู้ตรงไหนครับนะ เราจะหาตัวเสียเจอเราใช้ มิเตอร์นี่วัดเทียบหาเอานะบางคนโทรมาถามอาการนี้อะไรเสียนะ ถ้าตอบไม่ถูกเดี๋ยวก็จะงอนกันอีกนะ แนะนำให้ใช้มิเตอร์วัดหาเอานะ อ่ะ นี่นะ เราเตรียมพื้นที่ ไว้เรียบร้อยแล้วนะเปิดออก ง้างลงไฟมาตรงนี้แล้ว นะ ที่เหลือเราก็ วัดไฟเลี้ยง ไม้ครบนะแล้วก็ใส่สีเข้าไป อ่ะ ตัวนี้ในสีหน้านี้สามเก้าสามนะตัวนี้ตัวนี่สามสามนี่ ห้าห้าอ่ะเปลี่ยนก่อนอันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ ยู ซี สามห้าสองห้า อันนี้นะ ตอนนี้ ทำมาถึงท่อนเอา เฟสมาลองใส่นะตอนนี้ไฟไฟออกแล้วเดี๋ยวจะใส่ของใหม่เข้าไปนะ ตัวนี้พังเยอะนะ เนี่ย คิว ซี สามห้าสามห้าพังนะ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ตรงนี้ที่ทำหน้าที่ mute เนี่ยนี่ mute protect หยุดคำสั่งเนี่ย พังด้วยนะ ห้าห้านี่พังต้องปลดทิ้งแล้วนะล้วนมาก ไอ อาร์ นี่ก็ตายนะ ได้พัง R ตรงนี้หมดเวิร์งเลยนะ ก็แก้ไขเอาเท่านี้ก่อนให้มันใช้ได้นะ ต่อมาคนนี้เดิมๆก็ คงใช้เวลาอีกยาวงมหานะเอาให้มันใช้งานได้ก่อนละกันนะ วัดดูไฟ ไฟที่ด้านโน้นนะ อ่ะลองออนดูก่อน นะ ไฟวิ่งขึ้นไปแล้วนะร้อยห้าสิบกว่านะ อันใช้ได้นะตัวนี้นะ ก็เป็นแนวทางซ่อมเจ้าตัวนี้ นะ จะเจอกัน คลิปหน้าอันต่อไปนะแนวทางมวยวัดบ้านๆนะ อ่ะอันนี้นะ หลังจากที่เรา เอาโฟมเฟสไปลองเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ของจริงเข้าไปเลยนะอันนี้ผมไม่ได้วัดไฟฝั่งนู้นคอยนะ เดี๋ยวฟังเสียงฟังอะไรกันครันนะ ออนไฟ เนี่ย อาจจะเช็คไม่มีไฟดีซีรั่วก็สั่งรีเลย์ต่อนะนี่ก็ เสร็จสับสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปนะ ตอนวิดีโอท่อนท้ายที่ใช้มือถือถ่ายเพราะว่ากล้องกล้องขาเคอเริ่มหักพังมาแล้ว นะใช้งานมา รวมสิบปีอะนะ